ไกลบ่น่ะประมาณจักกิโล
ไกลอยู่เด้ ไกลเติบ
ไกลเติบ กำลังสิย่างไป
ยามรอบ
ยามรอบพี่น้องเอ้ย เบิ่งว่าสิถึงปลาอยู่บ่เนาะ
มากับพ่อหมา
มากับพ่อมาพี่น้องเอ้ย
เอา
ถึงบ่
นั่นเด้นั่นเด้
โอ้ ตัวหนึ่งพี่น้อง <laughs> โอ้จะมันเข่ามัน
เออ
มันก็เป็นตัวสีนั่น
เขาตัวเดียว ไปจน
อะไรก็เป็นสีนี่ครับ
ไปจน
มวยปลาคอบ่ครับ
บ่บ่บ่ไปจนได้นี่
โอ้
ปลาค่าปลาเฮาแต่มันแสบกว่าค่าบ้าน
บ่
เออแสบกว่านี่เก็บได้นี่
โอ้
นี่
เก็บได้เนาะครับแบบนี้เนาะ
เออ ปีกายนี่โลละสิบบาทเดี๋ยวนี้มันโลละหกเจ็ดบาท
<laughs>
มันสิคือบ่
โอ้
แม่มึง
โอ้
น้อย
โอ้
น้อยเอา ตาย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 
โอ้จักตัวสอง
สอง
ปาดพี่น้อง <laughs> ตัว
ไทยสร้างชาติเบอร์ ยี่สิบสอง ทำแล้วทำอยู่ทำต่อ นโยบายพรรครวมไทยสร้างชาติ เพิ่มเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรลุงตู่เดือนละหนึ่งพัน
เขาจะ
บาท
มาเลือกเสียงพี่น้อง <laughs> มาหาเสียง <laughs>
หมื่นบาท เพิ่มเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนละ
สบายดีเด้อสบายดีตอนเช้าพี่น้อง อยู่ที่บ้านสมสนุก อำเภอปากคาดจังหวัด บึงกาฬนะครับพี่น้อง มื้อนี้ บรรยากาศตอนเช้าๆสวยๆ <laughs> พี่น้อง อันนี้อาหารเช้าพี่น้องตอนนี้เรากำลัง ปิ้งปลา ปิ้งปลาข่อสองตัวเนาะ แล้วก็สิตำบักถั่ว เปิดร้านแต่เช้าๆ <laughs> บ่ได้นอนอยู่นี่เนาะพี่น้อง นอนอยู่ร้านกับพ่อเทพเนาะสองคน นอนเฝ้าร้าน มื้อเช้านี้เพิ่นตื่นแต่ดึกๆมาเปิด ร้านเนาะ นี่มาเบิ่ง <laughs> น้องการเฮ็ดอิหยังเนาะพี่น้องเอ้ย
สบายดี
ปาดโธ่ล้างถ้วย
น้ำไหลค่อย
<laughs> อันนี้มันเป็นน้ำ ประปาเนาะ
ๆแม่
น้ำประปา ก็เลยไหลบ่แห้งเนาะ
ค่อยๆ
ปา
ต่างคนแย่งน้ำกัน
ด ล้างถ้วยก็เป็นเนาะ
เอ้าเป็นแล้วเนาะ
แม่นบ่
เป็น
มื้อนี้สิโซะฝีมืออยู่บ่
ฮะ
ตำถั่ว
บอ
บ่ <laughs> เอาให้พ่อเทพซะนะ
ไม่พอตำ
พอดีแหละ นี่พี่น้อง เนาะ เมนูมื้อนี้เราก็สิปิ้งปลาแล้วก็ทอดไข่ พ่อเทพเพิ่นก็ตำบักถั่วพี่น้องเอ้ยกับจี่หนังแหน่สองตอน หนังอันเอามาแต่บ้านพี่น้อง เอามาฝากก็บ่หลายหรอก ที่มา พ่อเทพว่าแซ่บอยู่ มันนัวเพิ่นว่า นี่อาหารเช้าของเรา นี่พี่น้องเอ้ย
อืม
มื้อนี้พ่อเทพลงมือเองพี่น้อง
สบายดี
สำบายดีพี่น้องอันนี้ตำถั่วบ่ครับ
อ่าสบายดีพี่น้อง ตำทั่วตำทั่วเมื่อนี่
โอ้ใส่ปลาแหลก
เมนูใส่ปลาแดก
บ่ได้ใส่ปลาแหลกต้มเนาะเพิ่นว่าแบบนี้แหละมันจั่งแซ่บเนาะพี่น้องมื้อวานนี้น้องกาลใส่ปลาแหลกอิหยังแหละนี่แหละ
อ่า อ่า อ่า
<laughs> ตำบักหุ่งพ่อมันจัดการเองมื้อนี้เพิ่นว่าแซ่บอยู่พี่น้องจี่หนังอั่นเอามาแต่
เออ แซ่บแซ่บ นัวพร้อม
อันนั้นเนาะ
แซ่บโอ้
นัวเนาะครับเนาะ
เออสุดยอดเลย
<laughs> ลงมือเองซะ
นี่ละ
ตำถั่วป๊าดเป็นตาแซ่บคักพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อสุขุสุคน
<laughs> นี่จี่หนัง
อ่า
เหลือสองตอน
ซิมไปซิมมาสิเบิดแล้ว
โอ้แข็งเลยคันร้อน มันเซาร้อนแล้วมันแข็งเลยครับ กินตอนมันร้อนจั่งแซ่บ
มามามาตำทั่วตำทั่ว
<laughs>
<laughs> อืม
พี่แอนเพิ่นก็คือสิรอเบิ่งคลิปอยู่พี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่แอนเด้อพี่แอนนี่เพิ่นว่าฝากถ่ายคลิปหลายๆแหน่เพิ่นว่า
อ่า เอา ถ้าพี่ไม่ให้พอด้วยหัน
อิหยังเกาะ
อ่าถ้าพี่ใหญ่ๆอ่ะแดงๆด้ามอย่างเงี้ย
นี่บ่
บอสอีกตัวหนึ่งเนี่ย
นี่
อ่านั่นล่ะ
เพิ่นเอิ้นอิหยังเกาะ
ทับพี่
เอ้า
ทับพี่
ทางบ้านเอิ้นจองนะครับ <laughs> แม่นบ่
โอ้จองไอ้ยจองก็ได้ อ่า
กินบ่ทันก็ต้องปล่อยลงสาเพราะว่ามันถูกรอบหลาย
อืม
อ๋อแล้วล่ะพี่น้อง อาหารเรา
มามามาเด้
พี่น้องที่แรกว่าน้อยว่าปลาสึกอันนี้
อ บัว
ที่ที่จริงบ่แม่นนะครับพ่อ
ปลารอบ
ปลาปลาถึกรอบเนาะ
มาถือกรอบถือกหลายเอาไปปล่อยน้ำปล่อยลงสาไว้
โอ้สะ
เออมีสาแล้วก็
แสดงว่าอุดมสมบูรณ์นะครับ อยู่บ้านนี่เนาะปลาแบบแนวกินแนวอยากบ่อึดเว้ยพี่น้อง
อืม หลาย
พอเพิ่นยามดอกมาแล้วนี่
อืมมันถือกมาหลายๆเฮากินบ่ทันจังซี่เฮาก็เอาไปปล่อย
อ๋อ
ปล่อยไว้สาเจ้าของนะเอาไว้กินยามนั้นมีตัวใหญ่
ไปยามคุมื้อบ่ครับ
สองมื้อจะไปเทื่อนึง
อ๋อ
อืม
นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยปลานี่
มาเด้อกินข้าวเช้า
มีเวลาเดี๋ยวพอจะพาออกไปเบิ่งเดี๋ยวจกเส้นนี่ก็ได้ดอกครับ
ผู้ใดสิกินข้าวเจ้า
คืนนี้ก็นอนนี่แหละพี่น้อง นอนกับพ่อเทพสองคนเฝ้าร้านเนาะ
กินข้าวผู้ใดกินข้าวเจ้า
ไม่กินข้าวเจ้าก็ได้
ไอ้หน่อยกินข้าวเจ้าข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวก็ได้
ข้าวเหนียวเฮาติบข้าวเฮาอยู่เรือนใหญ่
เออ อันนี้ของไผ
ของแอรอน
บอกอุ้ยแม่นนี่แม่ปลาติ๊บของเฮาก่อนสั่น
เอ้า
มันมันสิเหนียวอ่า
ข้าวเฮาบ่เหนียว
มันบ่เหนียวเลยครับ พอดีเลยครับ
เอาติ๊บของมานั่ง
นี่
เดี๋ยวพ่อสิพาไปเบิ่งดอก
อันนี้ พยายามรอบเนาะ
ว่าสุดสิพยายามหลอกเขาด้วยนะ
<laughs>
ไปตัว เพราะว่ามันเดี๋ยวนี้มันสี่โมงกว่าละ
ตะหอนตะเอาเถอะ
เราต้องย่างไปบ่หรือว่าขี่รถ
ปังขี่รถ
เอ้ย
ขี่รถไปรถเฮาอยู่
เอ้ย ย่างไปยามคราวเดียวบ่เป็นหยังดอก
บ่
ไกล
มันไกลมันต้องขี่รถไปแล้วค่อยลงไปย่างแม่นสวนยางสวนป่าบ่อยู่นั่นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
บ่ครับ เดี๋ยวเราสิไปยามดอกลองเบิ่งพี่น้องสิมานอยู่บ่ปลาข่อเนาะ <laughs> นี่
ได้งูแล้ว
มาเด้อกินข้าวพอดีให้น้องการแนะนำ อันคนในครอบครัวว่าอยู่จักคนเนาะมื้อนี้
อ่า อันคนในครอบครัวเขามีสี่คน
มีสี่คนบ่
แม่น
มี
มีพ่อแม่แล้วก็มีอ้ายอยู่ผู้หนึ่งแต่ว่าอ้ายบ่อยู่บ้าน
อ๋อ อ้ายไปอยู่ไส
อ้ายไปเฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่นไปได้จักปีละ
โอ้
สามปีกว่าละ
ไปได้สามปีกว่าย่างได้สี่ปีแล้ว
สามปีกว่า
ว่าสิได้มาก็บ่ได้มาจักเทื่อ
เนาะ <laughs> อ้ายเพิ่นไปทำงานอยู่ญี่ปุ่นพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็บ่ได้กลับบ้านมีแต่น้องกาลแล้วก็พ่อแม่เนาะ อยู่บ้านนี่ ส่วน แม่พี่แอนนี่ก็อยู่บ้านต่างเนาะแม่
แม่น
แม่น
อ้วนอยู่พู้นอยู่บ้านสวนพู้นพี่น้องเอ้ย
อยู่บ้านสวน
ก็คือ อัน บางที เอฟ ซี เข้ามาใหม่เพิ่นก็สิบ่จักหั้นนะว่ารู้จักกันจั่งใดก็คือรู้จักทางพี่แอนนี่เนาะพี่น้อง
แม่น
พี่แอนนี่เพิ่น
อันนี้ไปเบิ่งคลิปไอ้น้อยบ่
แม่น
ไอ้น้อย
พากันไปเล่นอยู่บ้านแหน่ก็เลยแบบเออรู้จักแล้วก็ได้คุยได้ลมกันเนาะก็เลยได้มาเล่น
แม่น
เออเอาใส่จุดนั้นน้ำจังบ่เหนียว
เอา
มามาพี่น้องกินข้าว
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
น้องการเพิ่นบ่มักปลาเนาะ <laughs> กินได้อยู่อะ
กินได้อยู่
พี่น้องฟังพุ่นกับมา
เออ
เออ พี่น้องฟังพุ่น
มาเด้อพี่น้องฝั่งลาวก็
เออ
กินข้าวนำกันพี่น้อง
กินข้าวนำกันพุ่นน่ะ
อืม
แนวกินเฮาหลาย
ทอดไข่จักแมงจีนูนเด้อ
โอ้
<laughs> บ่อยากเว้าเนาะ
อันตรายอยู่
อันตรายอยู่เนาะครับเนาะไข่เต็มท้องเขาจะว่า
เออไข่เบิดเนาะ
ไข่หมด
ไข่เบิด
ไข่เบิด ไข่มันเบิดนะ
แมงจีนูนซื้อมาโล
เอ้ามันก็ถือกันนะ
สามร้อย
สามร้อยห้าสิบพี่น้อง เอามาแต่ฝั่งลาวนั่น
มาแต่ภูเขาคุ้ยพุ่นนะ
แม่นบ่เพิ่นว่า
เออ อืมเพิ่นว่า
แม่น
โอ้ อะลงมือเลยแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
มากินข้าวนำกัน
มาม
ขอตัวกินข้าวกั
เด้อจ้า
า
นเด้อ
เอา
นี่
กินข้าวนำกัน
ไม่หลบไปซะ
อะไรพี่น้อง ตอนนี้เรากินข้าวแล้วแหละก็ พอเทพเพิ่นสิพาไปยามรอบอยู่หน้าเนาะ ไปยามรอบเอาปลาพี่น้องเอ้ย เบิ่งรถทำสิขี่แบบนี่ โคตรเท่เลยพี่น้อง เอาเอาเอา
จับไว้พี่ พี่จับไว้ จับมันแล้วรถ
เพิ่นอยากแอบมาให้มันไปหน้ามันบ่อยากไปนะ
จับไว้จับไว้
ไปพี่น้อง
จับมันไว้จับอีมี่ไว้มันจะโดด จับไว้จับไว้
มันไปสิจับตัวนี้
มีมีอย่าโดด
บ่โลดละ
โมนั่งร้องดีๆเออไปลูกไป
บ่เคยไปหน้าเนาะ
ตลกเนี่ย
คือมาต่าง ต่างจากหมาอยู่เฮือนแท้หมาอยู่เฮือนแต่เจ้าของออกไปมันไปนำเนาะ
ว่าทุกโตมันก็อยากไปหน้าตาแต่สู้นี่มันบ่เคยไปหน้าจักเทื่อแหม
อ๋อ
มันตื่น
<laughs> หมาคุณหนูแน่นี่แหละ
ผู้ใดเห็นหน้าอ๋อมีคนเห็น
เออ เขาจะยามอิหยัง นี่พี่น้องอันนี้บัตรเนาะ บัตรจะก็อยู่ไกลๆพี่น้อง
นี่เบิ่งหมาอยู่
นี่บรรยากาศ ไกลบ่น่ะประมาณจักกิโล
ไก่อยู่เด้ ไก่
ไกลเติบ นี่ เฮ้ย อ่าบรรยากาศดีเว้ย
ของมันบ่กล้าลูก
<laughs> มาคุณหนูอีหลีเนาะ
ไม่ได้
มาคุณหนูอีหลี บักลำ
มันหยาด
อันนี้จะเป็นโรงเรียนแม่นบ่
แอบ
โรงเรียนฮอดฮอดปห้าบ่
บ่หก
ปหกเนาะ คันบ้านเฮาบ้านบ่าวน้อยสิเอิ้นโรงเรียนประถมพี่น้องฮอด
อ้าวเขาเจ้าเฮียอีหยัง
ปห้าปหก นี่บ่อันนั้นดำเหลือง
บ่
บ่แม่นเด้ อันนี้บ้านเดียวกันแม่นบ่
บ่อันนี้บ้านโนนทวัน
บ้านต่างเนาะ โอ้ระวังมันโดดเลย
มันบ่โดดมีมีอย่าโดดนะมีเอ้ย
แม่นบ่เถียงนาน้อย
บ่
เออบ่แม่นบ่
เออ
ตอนนี้ฮอดแล้วเด้อนี่บ่สวนยางจ้ะ
แม่นอันนี้เป็นสวนยาง
สวนยางหนองกาญเด้อนี่พี่น้องเอ้ย
เออ ยางบ่หลังแล้ว
บ่มีไผมากรีดเลย
โอ้ มีอยู่ให้คนมากรีดเอา
แม่นบ่ อะไรพี่น้อง ตอนนี้เฮามาฮอด หน้าแล้วบ่
แม่มาหอหน้าแล้ว
ข้างหลังนี่ก็แม่นสวน สวนยาง เนาะสวนยางเจ้าแม่นบ่
อันนี้นะบ่แมนแต่ว่าทางคุณน่ะแมน
ทางคุณแม่น
แม่นข้างล่างนะแมน
ตัวนี้ของเขา
ใช่
ตอนนี้ก็กำลังสิย่างไป
ยามรอบ
ยามรอบพี่น้องเอ้ย เบิ่งว่า
<laughs>
สิถึงปลาอยู่บ่เนาะ
สิได้กันบ่
หมานอยู่บ่ติมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
มาบ่เคยมาหน้าเลย
เอามันไปใส่แล้วหมูหมู
พูดนะว้าวว้าวว้าว มันบ่เคยมาแลนน้ำปลาจริงๆนะมันเลยมันเลยโดดมันตื่นเต้น
เออพามันมาแหน่ ปลาให้มันอยู่ในเฮือน แล้วบอกมันไปถ่ายใส่
ว่าไปถ่ายที่ไสก่อนนะ ไปถ่ายที่ไสก่อนนะ ยาวไปนั่นเอง
เออก็ย่างไปทางนั้น
เดี๋ยวสิพาลงไปเมืองสวนปาล์มอยู่ข้างล่างนั่นเป็นสวนปาล์มแล้วก็เลิกเข้าไปอีกก็เป็นของแม่ล้อม
เอา เขาไม่ล้อม
ใช่เป็นสวนยางกับไร่นา
แสดงว่าที่ดินอยู่ติดติดกันเนาะ
แม่อันนี้กับของไทยพี่น้องคือกัน
โอ้ ที่ดินได้ว่ะ
พูนทั้งหลังสองหลังจะไปไทยพ่อเพราะจะลงน้ำพร้อม ตัวหนึ่ง
<laughs> ตัวหนึ่ง หลังแหลกเลยตัวหนึ่งพี่น้อง
เนี่ย
อ้านี่ดิแม่น้ำที่พ่อเพิ่นมาใส่อันนี้
เบิ้งมีแต่ลูกปลาได้หัน
มีแต่ลูกปลาปะครับ
บ่บ่เออน่ะมันได้
อ๋อ เออนี่นี่ซุ่มเป็นตะเป็นตะม่วนเว้ย มาเบิ่งพ่อเทพเพิ่น ยามเลาะพี่น้อง สิได้จักโตมื้อนี้
มาโคตรตื่นเต้นเลย
<laughs> บ่ได้เอามันออกมาจักเทื่อเฮ้ยอยู่แต่ในเหือน มาก็ดิ มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง
หลังนี้ได้ลุยไปยามเด้ อยู่ฟังคุณ
ไอ้ไหนก็ลุยไปไทย
<laughs> เอาเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> ลอยน้ำเป็นบ่มาตัวนี้ โอ้ย โอ้ย
บอกแล้วว่าให้เอาบักนั้นมา
อย่ามาอย่ามาลูก
บ่ลงไปบ่ลงไป
เออเปียกแล้วบ่อยู่ใกล้เด้อบัดนี้ เปียกแล้วบ่ใกล้เด้อเปื้อนแล้ว
หลังที่สอง
ลงไปไป
อันนี้ลังที่สองพี่น้องมาเบิ่ง
มูลงไป
วัด อู้หน่อไม้คือหลายแท้ หน่อไม้สดไหมเออ
หน่อไม้บ่ครับ
หน่อไม้สดหลายหลายไหม
เออ เอาหน่อไม้มาแกงดิ
ป้าด
โอ้
คือหมามาหน้าใช่ปะ
หน่อไม้เอียงครับนี่
ป้าเอามาเปิดพี่
หน่อไม้บง
เป็นไรอ่ะ
โอ้หลังที่สองก็ได้ตัวหนึ่งบ้าหน่อย
โอ้ ถึงตัวหนึ่งบ่ครับ
เออตัวใหญ่เติบ
อ๋อ
มันก็ถือกันสิแหละ
เอ้ยเพิ่นใส่แบบอยู่ตำพังพุ่นเนาะครับเนาะ
เออ พูดนะ
ได้อีกตัวหนึ่งพี่น้อง
หลังที่สองก็ได้สองตัวละ
พ่อปล่อยมัน
ปล่อยมัน <laughs> ว่ายังไงปล่อย
มันไงสะก่อนค่อยเอาไปค่อยมาเอามันมีตัวน้อยอยู่
เออ
<laughs>
เอาหน่อย
โอ
อุ้ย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 ้
พี่น้องยังเห็นบ่เด้
นี่นี่
นี่นี่นี่โอ้ยอยู่ไกลคักพอ
พ่อถือมาพี่
ว่า ปัด
ไป
น้องไม่คือเกิดลายเถอะว่า น้องไม่ปลานี่เมีย
มันใหญ่ก่อนค่อยมาเอามันอย่าฝ่าเอา
อ้าว
แล้วคนอื่นก็สิมาเอาก่อน
บ่ผ่าเอาปลาหรือบ่ผ่าเอาหน่อไม้
ปลาทั้งปลาทั้งน้องใหม่อะไรปล่อยเลย
อ๋อ
ใส่ไว้ละ
โอ้ยเออมันเปื้อน
<laughs>
ตัวนี้นะคือหมาพันธุ์เนาะ
คือมาผ่านอีดีนะนี่
ตัวนี้นะหมาขี้ข้านหมาเออได้
อืม
ถือโตหนึ่ง เป็นสองโตแล้วพี่น้อง
สองตัว หลังนี้ดูหลังนี้ ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆป่ะครับ เบิ่งเบิ่งเพิ่นใส่เนี่ยได้ คือสิหลายแฮงมันจังเข้าแบบนี้เนาะ
โอ้ย
ปลานี่
ป่ามันป่าธรรมชาติ มันกับพ่อได้กินอยู่ดิ
อ๋อ
ห้าม
โอ้ใส่ตึบๆเนี่ยนี่เลยเนาะครับเนาะ
นี่นี่ นี่วิธีใช้
โอ้พุ่นน่ะ
เห็นปะ
ปาด <laughs> คือใส่หกแท้
โอ้ถืออยู่ได้เบ้าหน่อย
ถือบ่ครับ
ถือถือ
ใช่ คือเห็นว่ะ
นั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เอ้า
มากับพ่อหมา
มากับพ่อมาพี่น้องเอ้ย
เอา
ถือบ่
นั่นเด้นั่นเด้
โอ้ ตัวหนึ่งพี่น้อง
<laughs>
<laughs> โอ้จะมันเข่ามัน
เออ
มันก็เป็นตัวสีนั่น
เขาตัวเดียว ไปจน
อะไรก็เป็นสีนี่ครับ
ไปจน
มวยปลาคอบ่ครับ
บ่บ่บ่ไปจนได้นี่
โอ้
ปลาจนเหมือนปลาข้อเด้
อ๋อพี่น้อง <laughs>
เอาถือไว้
ธรรมศาสตร์อีก
ใส่ก่อน เออ สามหลังสอง
สามหลังหลังละตัวหลังละตัวนะครับเนาะ
ได้ เออ
ปลา หมานคักพี่น้อง เอามีแต่ปลาอีจน <laughs> บ้านบอนนี่เขานี่
เออ เดี๋ยวใส่ไปอีกก่อน
บ่เป็นปลาคอเนาะ
บ่บ่บ่
โอ้พอเทมานขนาดพี่น้อง
งานดิ
แล้วก็เป็นกระใส่แบบนี้เอาแบบตึบๆเนาะ
โอ้ยอย่าให้บ้าดอนมาเห็นน้ำเนาะ
แม่นั่นแหละโอ้
เนาะ
ย
บ้าดอนไหม
<laughs> เราเรามาค้ากิน
หาปลา หาปลาคือกันไหม
แม่นแม่นครับ
เมื่อนึงถือกบอยู่นี่ล่ะ
บ่
ง่ายหนึ่ง
ปาด
อืม
มันกระลายคักเนาะปลานี่ หลังๆก็เคยไล่หลายโตอยู่บ่ครับแบบ
ลังละสี่ห้าตัวก็ได้
สี่ห้าโตก็ไล่ป๊าด
อ่า ลังละสี่ห้าตัวก็ได้ มาเฮา มาแล้วมาแล้ว
<laughs> หมานคักพี่น้องเอ้ย ยังอีกจักหลังครับ
ยังอีกสี่ห้าหลังพูดแล้ว
สี่ห้าหลังพู้โอ้
ไปทางนี้สอง
อ๋อ อ๋อ
ต้นคา ก็ได้หัวมันน่ะ
เอ้ามันก็คือคือขาทำขาบานนี่เนาะ
ค่าไหมค่าค่าปลาเขาแต่มันแสบกว่าค่าบ้าน
บ่
เออแสบกว่านี่เบิ่งหัวมัน
โอ้นี่พี่น้อง
เออ
คือกันกับขาใส่ต้มใส่แกงเลย
เออ ราคาปลา
ครับผม ไป
นี่ ดึง
อุ้ยเรื่องการลดลงไปน้ำภายในฟอกกันเด้
ดึง
โอ้
<laughs>
เมื่อแห้ง
เอา
เอาดึงอยู่วะครับ <laughs> ไป
ดึงบ่ดึงบ่ขึ้น ไปเอา
โอ้หน่อไม้ก็มีวะครับบางอย่างนี่
โอ้หน่อไม้ก็หลายหน่อไม้ก่อนหลายครับ
ให้น้องการมาหาหน่อไม้ผู้เดียวนะ <laughs> ลองเบิ่ง
แบบนี้สุกแล้วนี่
อ๋อ
เก็บได้นี่ นี่
เก็บได้เนาะครับแบบนี้เนาะ
เออ ปีกายนี่โลละสิบบาทเดี๋ยวนี้มันโลละหกเจ็ดบาท
อ๋อมันลงบ่
โลหนึ่ง มันลง จ้าก็โอเคเด้
อ๋อ
แม่นเบิดละดกเด้
เฮาบริบัติจังไดนะครับเรือปลาแบบธรรมชาติเด้นี่อัน
ใส่ปุ๋ยแน่จังน้อยแล้วเขากับปลาไว้
ใส่ปุ๋ยน้ำอีกบ่ครับ
เออใส่ปุ๋ย
อ๋อ
ใส่ปุ๋ยเนี่ยนะนะเห็นบ่มันสุกเห็นบ่นะนะ
โอ้
สุกได้
สุกแล้วเนาะ
มาแดงๆมันพอตัดอีกแล้วนะ เขามันสบายเวลาเขาปล่อยไว้ยังสีทอดย่ามเขาก็มาตัดเอาไปขาย
อ๋อ
บ่ได้มันเบิ่งมันยากเด้
บ่ได้เบิ่งยากเนาะครับเนาะ
บ่บ่บ่
ฮอดยามเฮาก็มีแต่มาใส่ปุ๋ยซื่อๆแล้วก็
อืม
ฮอดยามตัดก็มาตัดเนาะครับ
แม่น
สวนปาล์ม
อันนี้สวนยางน้อย
ของพ่อคือกันมัน
อันนี้ของป้าล้อม
ของ
คุณของพ่ออยู่ป่าป่าแม่นเบิด
อ๋อ โอ
คุณก็แม่น
้
แม่นเด้น
โอ้พี่น้อง
ป่า
ป่าปาล์มแม่นเบิดแหละของพ่อเทพเนาะ โอ้ แล่น
นี่เลยเด้
อืม พอพนงไปอีกแล้วพี่น้อง <laughs> มีคนเมื่อยแล้วคนหนึ่ง ไปเป็นไปนอนตากแดดไหม
หลังนี้บ่ถึก
ถือว่าครับ บ่ถือบ่
บ่ถึกเลย
<laughs> บ่ถือพี่น้องไอ้รังนี่
นี่บ่ถึก
โอ้
หลายบ่หลายเด้
ลายเนาะครับเนาะ
พูดน่ะฟังพูดให้หลายผุนบ่หน่อย
อ๋อเขาเอิ้นผักอิหยังเกาะครับ
พักน้ำ
ผักน้ำ
อยู่บ้านมีอยู่แม่นบ่
มีมีครับแต่ว่าบ้านบ้านดุบ่มีเลย มีเป็นเป็นบางบ้านนะนะ
อันนี้หลายนี่เห็นบ่นี่อ่อนๆนี่
เขาเอาไป ไปหนึ่งไปลวกกินน่ะบ่ครับ
เออพุ่นพุ่นฟังพุ่นให้หลาย
กับแจ่วอ๋อ หลายคัก น้ำก็ใสดีขนาดเนาะ
เออ ใส่น้ำเนี่ย
เนาะ
พูดน่ะ เห็นเบิดละเย็นพร้อมผู้แล้ว
<laughs>
ฮ้อนๆจังสิ พักน้ำกะไร
พอเพิ่นลงไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเบื้องหลังนี่ก่อน ท่านอ่อย่อบ่
<laughs> หมานอยู่วะเนาะหลังนี่
คือบ่หลังนี่
โอ้หกขนาดบอลใส่
มันสิคือบ่
โอ้
ไม่แม่มึงตัวน้อย
โอ้ โอ
ตัว้น้อยเอา ตาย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  อู้
โอ้ จักตัวสอง
สอง
ปาดพี่น้อง <laughs> ตัวบักใหญ่ว้าขึ้นขึ้นไหลดีแถวว่าพี่น้องเอ้ย
โอ้
คุณนะ
โอ้
โอ้กระปูนะ
ไอ้ซ่อนอีปู
เอ้ยตัวนี้ปลาคอเลยเนาะ
เออ
ตัวนี้ปลาคอพี่น้องปลาคอใหญ่โอ้ยคือมาหากินง่ายแถวพี่น้องเอ้ย
เออ เอาจับไป พูดอ่ะกินลงไปเฮา
<laughs> โอ้
อาจารย์น้องการมาสิ หายใจเป็นป่าเนาะ
เออเอาเอา
เอา ตัวน้อยก่อน
พี่น้อง ปาดคือไหลได้ดีแท้
ดังบัวเลยเนาะ ถือบ่
ถือดีครับ
เออ
โอ้คันมีอยู่บ้านแบบนี้แต่มีคนอื่นมาใส่อยู่บ่ครับเนี่ย
ก็มี
ก็มี
แต่ว่าเขาหักบ่ มันมันมันมองหากินมันหลายคนเลยบ่ค่อยมาหาทางนี้
อ๋อ
มิแต่พ่อล่ะมาหากินผู้เดียว
อ๋อ
กับลุง คุ้มบ่สันคำบ่มายามมันก็ออกมันบ่หัน
แม่นบ่ครับมันมันออกได้บ่ครับ
บ่มันขาด
โอ้พาตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
พูดอ่ะ
โอ้
เอาจับไว้ ปูนี่ปล่อยเนาะอีปูเนาะ
ปล่อยเลยครับผมก็ว่าแต่ว่าปลาสื่อได้บางเสาร์นี่ที่ที่แต่เอาอยู่นี่เนาะ
บ่ล่ะเนาะ ปลารอบแต่พอมันใส่ไว้ที่ไหน
อืมพี่น้องเอ้ย
น้ำใส่ๆนี่นะ
<laughs> หากินแบบสบายแห้ง จากมีคันมีอยู่บ้านจังซี่โอ้ยคักเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่ปลาคอตัวบักใหญ่ อุดมสมบูรณ์คัก
ฮอดมือสองสามมือก็มาโยกเอาบ่หน่อย
อ๋อ สองสามมื้อเอาจังมายามเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ย
เออถ้าถ้าบ่มายามมันมันสิขาดไหม
โอ้ อันนั้น บ่ถือพี่น้องเอ้ยหลังที่เท่าไหร่ที่เจ็ดบ่ สงสัยน้ำตื้นโพดบ่ <laughs> นี่ พยายามลังต่อไปกันเลย มีคน ย่างสิว่าออกห้อยเลย <laughs> น้องการ <laughs> ย่างว่าออกห้อยเลยพี่น้องเอ้ย หมาตัวนี้ก็ซื่นคัก
มาเออเนาะ
บัดตอนอยู่เฮือนว่าบ่อยากมาเนาะ <laughs> เพิ่นว่า
เออได้
<laughs> เออเพิ่นย้านควายพี่น้องเอ้ย
เอ้ยมันก็หูตึง
น้องการย้านควายแหละมันนี่ไป
ฮะ ก็สิข้ามไปนี้มันวะ
ข้ามไปพุ่นก็ได้มันจะ
ย่านเว้ย เดี๋ยวมัน
อันนั้น
โดดใส่
ควายพอหยุดเด้อพี่น้องเอ้ยป้ามีแต่โตฟรีๆได้บ่ได้ปีหนึ่งอะ
ทำไมทำหูเติงแบบนี้ มันหูตึง
เอาไปคือเลี้ยงปล่อยได้เนาะอยู่นี่
ตัวสองตัวนี้มันเพิ่งออก
บ่เพิ่งออก
มันยังบ่ใหญ่
ป้าขนาดเพิ่งออก <laughs> ตัวใหญ่คักพี่น้องควายอยู่นี่
ออกโดนแล้วแต่ก็ยังบ่สนเข้าแหม
อ๋อ
นี่อยากลง
ตอนนั้นต้องผูกไว้บ่
แม่มันไง นี่ไง
มีไปไปไปกลับกลับพี่น้องเอ้ย เฮาไปเบิ่งผลงานปลาคอมื้อนี้ได้จักโตเนาะ อุดมสมบูรณ์คัก ที่เพิ่นหลายคักพี่น้องที่ต้องการที่ อันนี้ ใกล้ๆกันเลย ขายคือสิได้ได้
เพิ่นว่าขายดอก
<laughs> เอาไปขายเนาะ
เพิ่นว่าขายดอก
เพิ่นบ่ขายแล้ว
ที่ไปยัง
ไป
ยังมียัง
เอาย่างกลับมาโดดคือเก่าเนาะ
แม่นเอาออมเอ้า เอา ไปทางไม้ไผ่
พี่น้องตอนนี้ น้องการเพิ่นสิพามาเบิ่งสระเนาะ โอ้ยคือมาแห้งแท้
จ้ะอีพ่ออยู่ไสนี่
โอ้ คือเลิกคักแท้
ปลามันคือหยังแท้ปลาสิบ่ตายบ่ติ ไอ้พ่ออยู่ไส ลงเชือก
เอาเวลาเราเราไหลปลาแล้วมาปล่อยอยู่นี่บ่
เออ เฮ็ดได้บัดนี้มันบกมันเฮ็ดได้บัดนี้
จังว่าพ่อว่านี่แหละมันคือบ่ตกมาฝน
บอกให้ไอ้หน่อยเอาฝนมานำไอ้หน่อยก็บ่มาเว้ย
อ๋อ นั่นแหละ พี่น้อง
ให้เบิ่งปลาซอมบี้เด้อให้เบิ่งเด้อเบิ่ง
น้ำ
เด้อเด้อ
ป๊าดโธ่
มันสิขึ้นมากินนะ
โอ้ ปลาดุกปลาอิหยังบ่ครับนี่
ปลาดุกปลาคอ ปลาโดปลาตองปลาคูแนว
ป๊าดโธ่
โอ้
ป๊าดบักหลายๆหนึ่ง
พูดอ่ะ
โอ้โห
พูดอ่ะเห็นบ่ น้ำที่ใส่มาเนี่ย
โอ
ง่ายแล้วก็มีเด้
้
พูดอ่ะ
ป๊าด เลี้ยงแต่ยามฝนผมบ่ครับนี่
เออเลี้ยงไว้มันมีไผกินบาดเนี่ย
อ๋อ คือบ่เอาขึ้นไปขาย
จังว่านี่แหล้ว
มันพอพอกินนะบ่ครับซุนี้
ก็ตัวใหญ่ก็หลาย
โอ้ปลาดุกก็หลายเนาะ
เออ เออ
ตัวนั้นปลานิลบ่ครับ
เออตัวน่ะปลาเน่น
ในหนองน้อยมันปลานิลเด้อพี่น้อง
โอ้เอามันไปปล่อยหวยนะ <laughs> เอามันขึ้นไปปล่อยหวย
มันสิตายไปมันบ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย
ป้าบ่ได้มาโดนค่ะ
ฝนบ่ตกเนาะ
บ่ได้มาโดนเลยว่ะบ่ได้มาเจอ
เราบ่ได้ บ่ได้เจาะน้ำเนาะ
เอาหัวเนี่ย
เออๆๆไปไป เอาแห้งๆเบิ่ง
เบิดแห้งแล้วยังอ้อมอยู่
<laughs>
นี่แน่
ปลาปลาบักหลายพี่น้อง ปลาขอมาปล่อยตรงนี้มันเป็นปลาดุกกินเบิดเด้อบ่ครับ
บอกแล้วว่ามันกินกัน
ไปพี่น้อง แต่ตอนนี้เฮาก็สิได้กลับบ้านได้พี่น้องเลย มาเบิ่งก่อนพี่น้องว่าได้ปลาจักโต
ปลาได้หลายเติบ
นี่พี่น้อง ปลา สองสี่ ห้าโตบ่ ห้าโตหกโตนี่แหละพี่น้องโตบักใหญ่ก็ สองโตพี่น้องเอ้ย มาคราวเดียว <laughs> เดินทางกลับกัน
ไปลัดเอา
โมโมโม อะไรพี่น้อง <laughs> กลับเลย ตอนนี้เดี๋ยวเฮา
ฮ้อนแห้ง
ก็สิได้ปิดคลิปไปเพียงแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ยม่วนคักมื้อนี้ ป๊อดอุดมสมบูรณ์คักพี่น้องบ้านอัน น้องการนี่
สมสนุกเด้อ
<laughs> หากินหาอยากก็แบบโอ้สบายพี่น้อง มาแป๊บเดียวได้ปลามักหลายซ้ำสิกิน เพิ่งมากัน ฝากกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องถ้ามากก็ฝากเป็นกำลังใจเนาะกดไลค์ให้แน่แล้วก็คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้แน่เด้อพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย